ปลัด
ปลาอะไรนะ
ประหลัด
ทำไมบ้านเมืองวุ่นวายอย่างเงี้ยได้ดูข่าวการเมืองสักทีไหม
โอ้เดมาพูดข่าวในการเมืองอะไรในวงอย่างนี้หาพูดเรื่องอื่นดีกว่าไหม เดี๋ยวทะเลาะกันไปเปล่า
เรามาพูดเรื่องอาเซียนกันดีกว่า ใครรู้บ้างอาเซียนมีกี่ประเทศ รู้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 สิบประเทศ
มีอะไรบ้างวะ
มีอะไรบ้างอะ พม่า
หนึ่งแล้ว
มาเลเซีย
สอง
แล้วอินโด
ฟิลิปปินส์อ่ะ
เวียดนาม
ใช่เหรอ ใช่
ถ้างั้น
ใช่เอาใช่ ถูกด้วยเว้ย
กัมพูชา
เออกัมพูชา อะไรอะไรวะ
บรูไนเอายัง
ยัง
ยังลาวเอายังลาวลาวท่านเอา
ยังยัง
ทำไมไม่พูดคนเดียวเลยล่ะเฟิร์น
ไม่ไปต่อกัมพูชาไหมกัมพูชา
พูดคนเดียวเลยล่ะ
ลอดช่อง
สิงคโปร์
สิงคโปร์
เล่นได้อยู่
ไทยเอายังไทยเราอ่ะ
เออไทย
ประเทศเรา
ประเทศเราเลย เอาแล้วเราได้อะไรจากอาเซียนล่ะ
ก็ดุลการค้าไง
ดุลการค้า
มันจะเป็นเปิดลงทุนให้เราไปลงทุนได้เลยแต่ละประเทศนะพี่
โอเค ประมาณนั้น
ใช่
แล้วอย่างนอกเหนือจากนี้ล่ะ
นอกเหนือจากนี้ มีอะไรอีก
มีอะไรอีก
ไม่รู้จริงนี่หว่า
เออ ไม่รู้ ก็รู้แค่นี้ไง
ขายโรตีใช่ไหม
ขายโรตี
ขายโรตี
น่าจะได้นะเหมือนแขก
ได้ได้ได้
แล้วขนมจีนล่ะ
ได้เหมือนกัน
ร้านกาแฟล่ะ
เขาเปิดเสรีไง
ร้านกาแฟล่ะ
ได้เหมือนกัน
เปิดร้านเหล้าได้ไหมอาเซียน
ได้เหมือนเดิมเลยพี่ มันเปิดเสรีพี่เข้าใจคำว่าเปิดเสรีไหม
อ๋อมันเสรี
ใช่ แล้วคาสิโน
คาสิโนอ่ะ
คาสิโนเออ
อันนี้
ต้องไปเล่นที่ฮ่องกง
ต้องไปเล่นที่ฮ่องกง
คาสิโนก็สิงคโปร์ไงเขามีไหมเหรอ
เรื่องนั้นมันไกลตัวเกินไปอ่ะ เรื่องเกษตรมีไหม
มีดิกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อ่ะ ไอ เขาบอกว่า พวกผลไม้เนี่ยเงาะ ลองกองอะไรลำไยช่วยชาติ แล้วส่งออกไปขายอยู่อาเซียนนะต้นทุนมันจะลดลงแต่ทีนี้ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้น สัตว์ก็มีนะสัตว์นี่ต้นทุนลดเหมือนกัน แต่ทีนี้ราคา อาหารสัตว์นี่จะลดลงด้วยมันก็จะได้ถูกกว่าประมงก็มีเหมือนกัน ราคาพันธุ์สัตว์นี่ก็จะ ลดลง เราก็จะได้หาพันธุ์สัตว์ใหม่ๆมาเพาะได้
อ๋อ เป็นอย่างนี้
อย่างนี้นี่เอง
อืม ภาษีก็ถูกด้วย
เกษตรแล้วก็ไม่ชอบอ่ะ ที่เที่ยวมีไหม
มีดิ มหาเจดีย์ชเวดากองไงอยู่ในเมียนมาอุ้ยสวยนะเว้ย
น้ำตกตาดกวางสีที่ลาวอะสวยมากเหมือนกัน
วังเวียงที่เรา ก็สวย แต่เราเห็นเขาไปหลวงพ่อบางกันมากกว่านะ อันเดียวกันเปล่า
ใช่ใช่อยู่ที่หลวงพระบาง
แล้วก็ยังมีตึกแฝดเปโตรนัสที่มาเลเซียด้วย เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกเลยนะ สูงตั้ง สี่ร้อยห้าสิบสอง เมตรนะ มี แปดสิบแปด ชั้น โห งบประมาณนี่ สองหมื่น ล้านเลยนะ แล้วก็ยังมี Universal Studio ที่สิงคโปร์ แล้วก็มีป้อม ซันติเอโกที่ฟิลิปปินส์ด้วย แล้วก็มีอีกตั้งมากมายหลายที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ ในอาเซียนเราเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย น้ำตกทะเลภูเขาเยอะแยะ ประเทศไทยเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกตั้งมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นภูกระดึง ดอยตุง ภูชี้ฟ้า น้ำตกทีลอซู หรือว่าจะเป็นทะเลอ่ะ ก็เป็นเกาะช้าง เกาะเสม็ด เกาะล้าน เยอะแยะมากมายในประเทศไทย
ถ้าเราจะขับรถไปเอง เราต้องเสียเวลาไปทำใบขับขี่ประเทศนั้นประเทศนี้อีกไหม
อุ้ยไม่แล้ว นี่เขามีใบขับขี่ smart card แล้ว ทำใบเดียวเที่ยวได้สิบประเทศ
แบบนี้ใช่ไหม
เออนี่แหละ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 ใช่เลย แบบนี้เลยโอ้ยไปทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เราไปทำมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้ใช้สักที
สงสัยจะไม่ได้ไปทำบ้างแล้ว
จดจำไว้ในความทรงจำทุกการกระทำจดจำไว้
เอ๊ะเอ๊ะเหนียว
พีรักวันละผมดวงของละทองสู่ในจดจำไว้ จนชีพ